สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อคืนในเจ้าตัวเหมียวตัวนี้นะคะ มันคลอดลูกด้วยนะคะ คลอดออกมาสามตัวนะคะ เขาให้รกด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง เขาให้รกมา มาตัวหนึ่งด้วยนะ แต่อีกสองตัวเขาไม่ให้นะ แต่ตัวที่เขาจะให้รกเขาเรียกด้วยนะ เขาเรียกเงี้ยวเงี้ยวแม่ขอยายขอดูหน่อยลูกมา ขอยายดูหน่อยนะ ขอยายดูหน้าหน่อย ขอยายดูหน้าหน่อยนะคะ ขอยายดูหน่อย ขอยายดูหน่อยอ้ายขอยายดูหน่อยลูก โอ้ย ขอยายดูหน่อยนะ อ่ะ ปีนปีนปีนอ่ะ อ่ะ ตัวนี้ทำไมนอนจัง หลับบ่ลูก <laughs> มีบังคับให้ตื่นด้วยนะ อ่ะอ่ะ เพิ่งคลอดเมื่อคืนเองนะคะ ตอนประมาณสามทุ่มนะคะ คลอดได้สามตัวนะคะ ไอ้เจ้าเหมียวตัวนี้นะคะ มันน่ารักมากนะคะ พอดีลูกสาวจะไปทำงานนะคะ เหมือนเขาฟังลูกสาวรู้เรื่องเนาะ เพราะลูกสาวเลี้ยงเขามาเนาะ แล้วทีนี้ ลูกสาวก็บอกว่า แม่จะไปทำงานแล้วนะ ถ้าจะคลอดก็คลอดมาเลยนะ แม่จะได้ทำคลอดให้ ลูกสาวก็พูดอย่างนี้เนาะ คือเหมือนกับเขาฟังรู้เรื่องเนาะ เขาก็ เขาก็ขานรับอ่ะ เหมือนเขาก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวรับเนาะ สักพักหนึ่งอ่ะ เหมือนกับเขาก็เข้ามาอยู่ในกล่องเนาะ แล้วเขาก็เบ่ง เหมือนเขาฟังรู้เรื่องเนาะ เขาเลี้ยงกันมาด้วยล่ะค่ะทุกคน แล้วต่อไปนี้สิ <laughs> ยายจะทำยังไงล่ะลูก <laughs> ยายจะทำยังไงกับพวกหนูดีเนี่ย ยายไม่เคยเลี้ยงด้วยนะ แต่ยายรักหนูมากเลย ชอบเลย ทำไงดี ยายจะเลี้ยงพวกหนูด้วยวิธีไหนดีเนี่ย ทุกคนค่ะ แม่ใบจะทำยังไงดี แม่ใบไม่เคยเลี้ยงพวกเขาอะ ยายจะเลี้ยงพวกหนูยังไงดีอะหรอก <laughs> เขาน่ารักมากนะ เขาเหล่าซิกมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็ให้รกมา ตัวหนึ่งเนาะ อีกสองตัวเขาไม่ให้ เขาให้รกตัวหนึ่ง เขาเรียกเอาด้วยนะ แล้วเขาก็ปล่อยให้เราหยิบรกเขามาด้วยนะ แย่งกันใหญ่เลย อ่ะ ลุกขึ้นให้ลูกกินนมนิดนึงนะลูกนะ ให้ลูกกินนมหน่อยสิลูก ให้ลูกกินนมก่อนนะ ไม่ต้องกลัวยายนะคะลูก ไม่ต้องกลัวนะ ยายรักๆนะคะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัวยายนะ โอเคไหม ไม่ต้องกลัวยายนะคะ <laughs> แย่งกันกินนมอ่ะลูกออกมาให้ลูกกินนมนิดนึงได้ไหมอ่ะเนี่ยแย่งกันเลยแย่งกันกินนมเลยนะคะอีกตัวหนึ่งเหมือนจะไม่ทันเขาแล้วล่ะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะไหวไหมเนาะ ไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะ เราควรจะทำยังไงดีเนาะเอาเอาน้ำเอาน้ำมาวางไว้ในนี้เลยไหมลูกเอาไหม เอาน้ำมาวางไว้ในนี้เลยไหม ยายต้องซื้อกรงแหละเพราะมันมีแมวโพงด้วยนะ ทำไงเดียคืนนี้ไปนอนกับยาย <laughs> ดูจัง น่ารักมากอ้าวอ้าวติดขาติดก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยายดึงให้ยายดึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเล็บติดลูกเล็บติดหา ลูกฉัน ไงดี <laughs> เล็บติดดึงก็ยืดยืดยืดด้วยนะ <laughs> มีนมให้ลูกกินไหมอะ ไปนอนนอนแบบนั้นน่ะมันขดอะลูกมันขดแล้วนมลูกหาไม่เจอป่ะ ลูกหานมเจอไหมอะลูกหานมเจอไหมลูก <laughs> เขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะลืมถามไอ้กุ้งว่าเขาอะไร เมื่อกี้น่ะปิดหมดเลยมองไม่เห็น มันเลยไม่สว่างเลยนะเนี่ย ไม่สว่างเห็นไหม น่ารักเลยเห็นไหม <laughs> กำลังหานมแม่ใหญ่เลยแม่ก็นอนกดจังเลยให้ลูกกินหน่อยลูก ให้ลูกกินนมด้วย <laughs> ซุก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 มุดมุดมุด <laughs> น่ารักมากเลย คลอดเมื่อคืนนี้เองนะสะดือยังติดท้องเลยนะสะดือยังติดอยู่ยังสะดือยังไม่หลุด อ่ะปีนเข้าไปปีนเข้าไป ตัวผู้ตัวเมียดูไม่ออกเลยตอนนี้มีตัวผู้กี่ตัวหรอมีกี่ตัวเมียไหม มีตัวเมียปะ มีลูกผู้หญิงไหมเราอะ <laughs> หน้าตาเราซีกมาก เดี๋ยวขอยายดูหน่อยดิ ขอยายดูหน่อยดิว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ขอยายดูหน่อยลูกไหนดูดิตัวผู้หรือตัวเมียเราอะ ยายดูหน่อย ยายหน่อย ดูไม่ออกกับตัวเล็กเกิน <laughs> หาดูไม่เจอ ไหนดูจิตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> มุดแม่ใหญ่เลย โอเคนะคะทุกคนมาดูความน่ารักของเขานะคะน่ารักมากเลยจูจิ <laughs> กำลังซุกจะกินนม <laughs> ให้ลูกกินนมด้วยนะ แล้วตอนเด็กเด็กๆอย่างเงี้ยเราต้องให้อะไรเขากินบ้างเนี่ย แม่ก็ไม่เคยเลี้ยงด้วยนะทำไงดีเนี่ย แม่ไม่เคยเลี้ยงหนูนะทำไงดีอ่ะทุกคน ดูมุดหาจะกินนมใหญ่เลย หานมแม่ใหญ่เลยแม่มันมีแมวเป่ามันบ่ มันมีแมวเป่านะบ่แม่ ความน่ารักของเขาเนาะ มันมีลายลายตัวหนึ่งด้วยนะ มีขาวดำ แต่ไม่มีมีลายเนาะ มีลายนิดนึงเนาะ <laughs> เป็นไงเหรอเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเราอะ อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะยังหานมหานมได้เลย ลูกมาให้ลูกกินนมหน่อย อี อีกตัวนี้น่าจะสนไอ้เจ้าตัวนี้จะสนตัว ตัวนี้น่าจะสนไม่ใช่น้อย ปีนหานมใหญ่ใช่ไหมลูก โอเคยายก็ถ่ายเพลินนะเนี่ย ยายก็ถ่ายพวกหนูเพลินไปหน่อย นะจ๊ะ โอเคพักผ่อนแล้วลูกโอเคนะ ขอบใจนะลูกนะ <laughs> หลับแหละ ไอ้เจ้าตัวนั้นมุดมุดมุดเข้าไปหลับแหละหลับแหละ แอบซนเหมือนกันนะตัวเนี้ย เนี่ยแม่ถ้าไม่เปิดไฟมองไม่เห็นไง มองไม่เห็นไงจ้าคุณยายจ๋าแล้วก็คุณยายนะเวลาเราพูดแบบนี้คุณยายก็ไม่ได้ยินนะคะทุกคน แล้วคุณยายก็จะพูดอยู่นั่นแหละว่าเราเปิดไฟทำไมว่าเราเปิดไฟทำไม <laughs> เราก็พูดไปเถอะว่ามองไม่เห็นไงยาย ยายก็ไม่ได้ฟังแล้วหรอกค่ะยายไม่ได้ยิน <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะซนนะคะทุกคนดิเนี่ย คนเนี้ยไอ้ตัวไหนดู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  น่าจะซนมีใช่น้อยนะคะแกล้งเขาด้วยนะคะ ซนแน่ๆเจ้าคนเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยซนแน่ โอเคทุกคนขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ